สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn กับวิชาคณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 2 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลุยกันต่อในเรื่องของเศษส่วน ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อเกี่ยวกับเศษส่วนนะครับเราทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับเศษส่วนที่เราเคยเรียนมาแล้วกันก่อนนะครับ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 2 ของอักษรนะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่าให้นักเรียนนะครับขีดเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมหน้าเศษส่วนที่มีความหมายตรงกับส่วนที่ระบายสี มีรูปมาให้ครับแล้วก็ระบายสีแบ่งส่วนมาให้เรียบร้อยนะครับนักเรียนเติมได้เลยนะครับเรามาทบทวนกันครับว่าเศษส่วนกับรูปภาพสัมพันธ์กันยังไง ข้อแรกครับภาพแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับรูปสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น4ส่วนระบายสีไป3ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่ระบายสีก็เป็นเศษ3ส่วน4ใช่ไหมนะครับขีดเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยนะครับขีดเครื่องหมายถูกลงไปได้เลยนะครับ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปหน้าเศษ3ส่วน4แบบนี้เลย นักเรียนเข้าใจไหมครับเป็นนักเรียนคนไหนนะครับถ้าทำได้นะครับทำข้อ2ข้อ3ข้อ4ก่อนครูได้เลยนะครับนักเรียนคนไหนที่ ยังติดอยู่นะครับเรามาทำไปพร้อมกับครูนะครับ ข้อ2ครับ ข้อ2เป็นรูปหกเหลี่ยมที่แบ่งออกเป็น6ส่วนระบายสีไป2ส่วนนะครับก็จะเป็นเศษ2ส่วน6นะครับนักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกหน้าตัวเลขแสดงจำนวนเศษ2ส่วน6นะครับเศษ2ส่วน6ก็แทนรูปหกเหลี่ยมที่ระบายสีแบบนี้นะครับ ข้อ3ครับ เป็นรูปเรขาคณิตที่แบ่งออกเป็น8ส่วนระบายสีไป5ส่วน ได้เป็นเศษ5ส่วน8นักเรียนก็ขีดเครื่องหมายถูกได้เลยนะครับไม่ยากนะครับไม่ยาก เป็นการทบทวนนะครับการมองเศษส่วนการอ่านแล้วก็เขียนเศษส่วนไปในตัวนะครับเราต้องฝึกให้คล่องนะครับก่อนที่เราจะลุยในเรื่องต่อๆไปนะ ข้อ4ครับข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้นะครับ แบ่งออกเป็นกี่ส่วน แบ่งออกเป็นกี่ส่วนนับนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16แบ่งออกเป็น16ส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเศษส่วนนี้มีส่วน10ส่วน12ส่วน16นี่ก็ค่อนข้างง่ายแล้วนะครับว่าส่วน16แน่นอนนักเรียนบางคนอาจจะขีดเครื่องหมายถูกรอเลยก็ได้นะครับแต่ถ้านับเศษด้วยนะครับส่วนที่ระบายสีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับระบายสีไป8ส่วนแน่นอนยิ่งตอกย้ำความถูกต้องของข้อนี้ว่ามันเท่ากับเศษ8ส่วน16 นะครับ คราวนี้ เรามาลุยกันต่อในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน ใน2คาบที่ผ่านมานะครับคาบก่อนกับคาบที่แล้วนะครับนักเรียนก็เจอมาว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนมี2แบบ แบบแรกครับตัวเศษเท่ากัน นะตัวเศษเท่ากันครับให้พิจารณาตัวส่วน ตัวส่วนน้อยจะมีค่ามาก แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งครับตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนคือตัวข้างล่างนะครับเวลาเขียนเศษส่วนครูยกตัวอย่างนะครับครูยกตัวอย่างนะฮะ ตัวส่วนนะครับคือตัวข้างล่างสมมุติเศษ3ส่วน5ตัวส่วนคือเลข5นะครับตัวเศษคือเลข3นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวส่วนเท่ากันนะครับให้ดูตัวเศษ ตัวเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามาก นะครับลองยกตัวอย่างนะครับถ้าตัวเศษเท่ากันครูใช้สีแดงนะครับในกรณีตัวเศษหรือเลขข้างบนเท่ากัน เศษ2ส่วน7กับเศษ2ส่วน11เลขข้างบนเท่ากันครับให้ดูเลขข้างล่างยิ่งเลขน้อยยิ่งมีค่ามากเศษ2ส่วน7ก็จะมากกว่าเศษ2ส่วน11แต่ถ้าตัวส่วนเท่ากันตัวเลขข้างล่างนะครับตัวส่วนคือเลขข้างล่างอย่างเช่น เศษ4ส่วน16กับเศษ1ส่วน16เลขข้างล่างเท่ากันให้ดูเลขข้างบนเลขข้างบนยิ่งมากยิ่งมีค่ามาก นะครับเราเรียนกันไปใน2คาบที่แล้วแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดมาแล้วพอสมควรนะครับคราวนี้ นะครับ ทบทวนกันต่ออีกนิดนึงนะครับว่า รูปต่อไปนี้นะครับแบบฝึกหัดนี้คุ้นๆไหมครับเหมือนเคยทำแล้วนะครับในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.3 เล่ม 2 ของอักษรนะครับ รูปแรกครับแบ่งออกเป็น6ส่วนระบายสีไป4ส่วนเศษ4ส่วน6ด้านขวา มีทั้งหมด12ส่วนระบายสีไป4ส่วนเศษ4ส่วน12ใครเท่ากันครับเศษหรือส่วน เศษเท่ากันตัวส่วนยิ่งน้อยยิ่งมีค่ามาก6น้อยกว่า12เพราะฉะนั้นพอเป็นเศษส่วนมันจะกลับกันเศษ4ส่วน6ก็จะมากกว่านะครับเศษ4ส่วน6ก็มากกว่าเศษ4ส่วน12นะครับ ครับข้อ2นะครับนักเรียนดูข้อ2นะครับ รูปวงกลมด้านซ้ายแบ่งออกเป็น10ส่วนนะครับลงสีไป5ส่วนก็จะเป็นเศษ5ส่วน10รูปด้านขวาแบ่งออกเป็น8ส่วนนะครับลงสีไป5ส่วนก็เป็นเศษ5ส่วน8นะครับตัวเศษหรือตัวส่วนเท่ากัน ตัวเศษเท่ากันนะครับนักเรียนก็ดูที่ตัวส่วนถ้าตัวเศษเท่ากันตัวส่วนยิ่งน้อยยิ่งมีค่ามากนะครับด้านซ้ายตัวส่วนมากกว่าด้านขวานะครับก็จะมีค่าน้อยกว่าด้านขวาเศษ5ส่วน10น้อยกว่าเศษ5ส่วน8นะครับ ข้อ3นะครับ ด้านซ้ายรูปด้านซ้ายแบ่งออกเป็น4ส่วนลงสีไป3ส่วนเศษ3ส่วน4ด้านขวา รูปด้านขวานะครับแบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับลงสีครบทั้ง4ส่วนเลยเศษ4ส่วน4นะครับ ตัวนี้นะครับข้อ 3 นี้นะครับ นักเรียนเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันใช่ไหมให้ดูตัวเศษนะครับถ้าตัวส่วนเท่ากันตัวเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามากตัวเศษยิ่งน้อยก็มีค่าน้อยนะครับเศษ3ส่วน4ก็จะน้อยกว่าเศษ4ส่วน4นะครับข้อ4ครับ ข้อ4รูปหกเหลี่ยม2รูปติดกันนี้แบ่งออกเป็น12ส่วน นะครับด้านซ้ายครับด้านซ้ายนะครับ ลงสีไป9ส่วนนะครับ9ส่วน12ด้านขวานะครับ ลงสีไป7ส่วน นะครับ7ส่วน12นะตัวส่วนเท่ากันให้ดูตัวเศษเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามาก9ส่วน12ก็จะมากกว่า7ส่วน12นะครับ ข้อ5ครับ ข้อ5จำได้ไหมแบ่งออกเป็นกี่ส่วน แบ่งออกเป็น24ส่วนนะครับลงสีไป8ส่วนเศษ8ส่วน24ด้านขวานะครับแบ่งออกเป็น24ส่วนลงสีไป6ส่วนเศษ6ส่วน24ตัวส่วนเท่ากันให้ดูตัวเศษเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามาก เศษ8ส่วน24ก็จะมากกว่าเศษ6ส่วน24ไม่ยากนะครับที่เรียนมานะการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับตัวเศษเท่ากันให้ดูตัวส่วนส่วนยิ่งน้อยยิ่งมีค่ามาก ถ้าตัวส่วนเท่ากันก็ดูตัวเศษเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามากนะครับ โอเค ไปกันต่อครับคราวนี้ โจทย์ที่มาเป็นลักษณะของโจทย์ปัญหาการเปรียบเทียบเศษส่วน แค่เปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ นิดและหน่อยมีถังน้ำขนาดเท่ากัน นิดเปิดน้ำใส่ถังเศษ1ส่วน2ถัง หน่อยเปิดน้ำใส่ถังเศษ1ส่วน3ถังใครเปิดน้ำใส่ถังมากกว่ากันถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างนี้นะครับคือการเปรียบเทียบ นะครับ จำนวน2จำนวนนี้นะครับเศษ1ส่วน2กับเศษ1ส่วน3ในข้อนี้นะครับเป็นจำนวนของน้ำในถังของ2คนนี้ นะครับ คราวนี้นะครับ เปรียบเทียบกันครับเศษหรือส่วนเท่ากันเหมือนเดิมนะครับตัวเศษเท่ากันก็ดูตัวส่วนส่วนยิ่งน้อยยิ่งมีค่ามาก เศษ1ส่วน2ก็จะมากกว่าเศษ1ส่วน3นะครับเศษ1ส่วน2เป็นของใครเอ่ย กลับไปดูโจทย์อีกครั้งนะครับนิดเปิดน้ำใส่ถังเศษ1ส่วน2ถังแสดงว่าเศษ1ส่วน2เป็นของนิดนะครับ อันนี้นิดนะครับส่วนหน่อยครับเปิดน้ำใส่ถังเศษ1ส่วน3ถัง นะครับ1ส่วน3นะครับเศษ1ส่วน3เป็นของหน่อยเพราะฉะนั้น ใครเปิดน้ำใส่ถังมากกว่ากัน คนที่มากก็คือ นิดนะครับนิดมากกว่า นะครับ โอเค ดูข้อ2ครับต่อที่ข้อ2เลยนะ วีระและนิธิ มีเค้กขนาดเท่ากัน สองคนนี้นะครับมีเค้กขนาดเท่ากันนะครับวีระรับประทานเค้กไปเศษ2ส่วน6ก้อน นิธิรับประทานเค้กไปเศษ2ส่วน8ก้อน ใครรับประทานเค้กน้อยกว่ากัน เห็นไหมครับถ้าเราฝึกคล่องแล้วนะครับมันง่ายมากเลยเราแทบจะไม่ต้องวาดรูปอธิบายเลยนะครับเราสามารถเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละคนได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจำนวนมีอยู่2จำนวนนะครับ วีระรับประทานเค้กเศษ2ส่วน6ก้อนนะครับครูทบทวนจากโจทย์นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน6ก้อนเนี่ยเป็นของวีระ นะครับ นิธิรับประทานเค้กเศษ2ส่วน8ก้อนนะครับเศษ2ส่วน8เนี่ยเป็นจำนวนเค้กที่นิธิ รับประทานไป นะครับ งั้นถามว่าใครรับประทานเค้กน้อยกว่ากันเราก็เปรียบเทียบเศษส่วนครับ ข้อนี้ตัวเศษเท่ากันให้ดูตัวส่วน ส่วนยิ่งน้อยยิ่งมีค่ามากเพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน6ก็จะมากกว่าเศษ2ส่วน8โจทย์ข้อนี้ถามว่าใครรับประทานเค้กน้อยกว่ากัน นักเรียนตอบได้ไหมครับคนไหนน้อย นิธิถูกไหม กรณีนี้นิธิก็จะน้อยกว่านะครับ โอเคไปข้อ3กันได้เลยครับ ข้อ3ครับ กล่อง A สูงเศษ7ส่วน10เมตร กล่อง B สูงเศษ5ส่วน10เมตร กล่องใบใดมีความสูงน้อยกว่ากัน ถ้าเราเปรียบเทียบเศษส่วนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องเดินไปดูกล่องก็ได้มีคนเขียนมาบอกเราอย่างนี้นะครับเราก็จะรู้ทันทีว่าใครสูงกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเขียนเศษส่วนแทนกล่องแต่ละใบออกมานะครับกล่อง A สูงเศษ7ส่วน10เมตร เศษ7ส่วน10เนี่ยเป็นของกล่อง A นะครับกล่อง B สูงเศษ5ส่วน10เมตรเศษ5ส่วน10เป็นความสูงของกล่อง B เปรียบเทียบจำนวน2จำนวนนี้ครับเศษส่วน2ตัวนี้ตัวส่วนเท่ากันส่วน10เหมือนกัน ถ้าส่วนเท่ากันเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามาก งั้นเศษ7ส่วน10มากกว่าเศษ5ส่วน10นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถามว่ากล่องใบใดมีความสูงน้อยกว่ากัน เอาใบน้อยครับใบที่น้อยกว่าก็คือ เศษ5ส่วน10ก็คือ B นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่ากล่อง B สูงน้อยกว่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบเศษส่วนได้อย่างแม่นยำเนี่ยนะครับแทนที่เราจะต้องวิ่งกลับไปดูกล่องว่ากล่องใบไหนสูงกว่ากันใช่ไหมนะครับเราสามารถดูจากสิ่งที่บันทึกไว้ได้ว่าใครสูงกว่าเตี้ยกว่าได้โดยการ เปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ ข้อ 4 ครับ มะเขือ กับมะระนะครับดูโจทย์ข้อ 4 นะครับมะเขือหนักเศษ2ส่วน5กิโลกรัม มะระหนักเศษ4ส่วน5กิโลกรัม ผักชนิดใดมีน้ำหนักมากกว่ากัน จากโจทย์นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่า มีจำนวนอยู่2จำนวนนะครับแทนน้ำหนักของมะเขือแล้วก็มะระนะครับมะเขือหนัก2ส่วน5กิโลกรัม2ส่วน5เป็นจำนวนน้ำหนักของมะเขือ นะครับ ส่วนมะระครับ มะระหนักเศษ4ส่วน5กิโลกรัมนะครับเศษ4ส่วน5กิโลกรัมเป็นของมะระ นะครับ ฉะนั้นถามว่าผักชนิดใดมีน้ำหนักมากกว่ากันเราก็เปรียบเทียบเศษส่วนได้เลยนะครับกรณีนี้นะครับเศษส่วนตัวส่วนเท่ากันก็ดูตัวเศษ ตัวเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามากเศษ4ส่วน5ก็จะมากกว่าเนาะนะครับเวลาเราเขียนเราก็เขียนเครื่องหมายแหลมๆเนี่ยชี้ไปทางตัวที่น้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ถามว่าผักชนิดใดมีน้ำหนักมากกว่ากัน ตัวที่มากก็คือมะระนะครับข้อนี้เราก็จะตอบว่ามะระมีน้ำหนักมากกว่า ครับแบบฝึกหัดถัดไปครับเป็นแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนเติมแค่คำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะครับดูในคำสั่งนะครับคำสั่งบอกว่าเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มที่ข้อ1นะครับปานและปอมีน้ำผลไม้ชนิดกล่องเท่ากัน ปานดื่มไปเศษ3ส่วน4กล่อง ปอดื่มไปเศษ3ส่วน6กล่อง ปานดื่มผลน้ำผลไม้จุดจุดจุดปอ ตรงนี้นะครับตรงที่เว้นไว้ให้นักเรียนเติมคำว่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะครับคราวนี้นะครับ นักเรียนก็เปรียบเทียบเลยครับ จำนวนที่ดื่มไปของป่านและปอ เป็นเศษส่วนนะครับที่มีตัวเศษเท่ากันก็ดูตัวส่วนครับ ตัวส่วนยิ่งน้อยยิ่งมีค่ามากนะครับเพราะฉะนั้นป่านดื่มไปเศษ3ส่วน4ส่วน4น้อยกว่า ส่วน6ของปอนะครับเพราะฉะนั้นป่านก็จะดื่มไปมากกว่าปอ นะครับ พอเราเติมนะครับป่านดื่มน้ำผลไม้จุดจุดจุดปอเราก็เติมคำว่า มากกว่า ตามที่ป่านดื่มไปมากกว่า นะครับ ข้อ2ครับ ฟ้าและฝนมีสมุดแบบเดียวกัน ฟ้าใช้สมุดไปเศษ4ส่วน8เล่ม ฝนใช้สมุดไปเศษ4ส่วน5เล่ม ฝนใช้สมุดไปจุดจุดจุดฟ้า เราต้องดูฝนก่อนครับว่าฝนมากกว่าหรือน้อยกว่าใช่ไหมเพราะว่าเขาเว้นที่ไว้เนี่ยเขาใช้ฝนขึ้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูข้อมูลของฝนก่อนครับฝนใช้สมุดไปเศษ4ส่วน5เล่ม นะครับฟ้า ดูทีหลังนะดูฟ้าตามนะจากนั้นดูฟ้าตามหลังนะฮะฟ้าใช้สมุดไปเศษ4ส่วน8เล่มนะครับเศษ4เหมือนกันส่วนต่างกันส่วนยิ่งน้อยยิ่งมีค่ามากนะครับฝนก็จะมีค่าการใช้สมุดที่มากกว่าฟ้านะครับเพราะนั้นก็ตอบคำว่า มากกว่า นะครับ ข้อ 3 ครับ โอมและอินวิ่งที่สนามแห่งเดียวกัน โอมวิ่งได้ระยะทางเศษ8ส่วน10ของสนาม อินวิ่งได้ระยะทางเศษ8ส่วน12ของสนาม อินวิ่งได้ระยะทางจุดๆๆของโอมโจทย์เปรียบเทียบนะครับอินขึ้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปพิจารณาอินก่อน อินวิ่งได้ระยะทางเศษ8ส่วน12ของสนาม นะครับแล้วก็ตามด้วยเปรียบเทียบของโอมนะครับโอมเป็นเศษ8ส่วน10ของสนามนะครับตัวเศษเท่ากันนะครับให้ดูตัวส่วนตัวส่วนยิ่งน้อยยิ่งมีค่ามาก ตัวส่วนยิ่งมากก็จะมีค่าน้อยตัวส่วนของอินมากกว่าเห็นไหมฮะ12มากกว่า10เพราะฉะนั้นนะครับอินก็จะวิ่งได้ระยะทางน้อยกว่าโอมเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเติมคำว่า น้อยกว่า นะครับ ข้อ 4 ครับ เพชรและพลอยมีกระถางขนาดเท่ากัน เพชรใส่ดินเข้าไป5ส่วน9ของกระถาง นะครับพลอยใส่ดินเข้าไปเศษ6ส่วน9ของกระถาง นะครับ เพชรใส่ดินจุดจุดจุดนะครับแล้วก็เป็นคำว่าพลอยนะครับเพราะฉะนั้นเอาเพชรขึ้นก่อนเราก็ต้องไปพิจารณาเพชรก่อน ข้อมูลของเพชรนะครับเป็นเศษ5ส่วน9นะครับตามด้วยข้อมูลของพลอยครับเศษ6ส่วน9นะครับเศษส่วน2จำนวนนี้ตัวส่วนเท่ากันนะครับตัวส่วนเท่ากันให้ดูตัวเศษเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามากนะครับเศษยิ่งน้อยก็ยิ่งมีค่าน้อยเพราะฉะนั้นดูของเพชรครับตัวเศษของเพชรน้อยกว่าก็จะมีค่าน้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้นเพชรใส่ดินข้อนี้ก็เติมคำว่า น้อยกว่าพลอย นะครับเติมคำว่าน้อยกว่าพลอย นะครับ ข้อ 5 ครับข้อสุดท้าย พ่อและลุงใช้รถยนต์รุ่นเดียวกัน โดยเติมน้ำมันเต็มถังเท่ากัน พ่อเหลือน้ำมันเศษ11ส่วน15ถังลุงเหลือน้ำมันเศษ13ส่วน15ถัง นะครับ ลุงเหลือน้ำมันจุดจุดจุดพ่อ นะครับ อีกทีนะครับพ่อนี่เหลือน้ำมันเศษ11ส่วน15ถังลุงเหลือน้ำมันเศษ13ส่วน15ถังข้อนี้นะครับเอาใครขึ้นก่อน เอาลุงขึ้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปรียบเทียบโดยพิจารณาลุงก่อนนะครับ ลุงกับพ่อเนี่ยใช้น้ำมันไปนะครับน้ำมันที่เหลืออยู่นะครับตัวส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้นตัวเศษยิ่งมากยิ่งมีค่ามากตัวเศษของลุงมากกว่านะครับเศษ13ส่วน15ก็จะมากกว่าเศษ11ส่วน15เพราะฉะนั้นลุงก็จะเหลือน้ำมันมากกว่าพ่อ นะครับลุงก็จะเหลือน้ำมันมากกว่าพ่อ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับก็ระวังแค่ว่าตัวเศษกับตัวส่วนใครมากกว่ากันนะครับถ้าตัวเศษเท่ากันให้ดูตัวส่วนมันจะตรงข้ามกันยิ่งตัวส่วนน้อยก็จะยิ่งมีค่ามากนะครับกลับกันครับถ้าตัวส่วนเท่ากันก็ให้ดูตัวเศษ ยิ่งตัวเศษมีค่ามากจะยิ่งมีค่ามากตามจำนวนตัวเศษนะครับเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเศษส่วนง่ายๆแบบนี้นะครับนักเรียนก็สามารถกลับไปฝึกทบทวนได้ทั้งจากหนังสือเรียนแล้วก็แบบฝึกหัดของอักษรนะครับ ฝึกให้คล่องนะครับแล้วเราจะเจอกันต่อเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเศษส่วนต่อไปครับเจอกันคาบหน้าครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education